สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ เสียงแหบค่ะ ยังบ่หายนะคะ มื้อนี้อาอ้อยจะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปให้ปังปอนกินนะคะ ปิดแก๊สจักหน่อยก่อน ทอดไข่ค่ะพี่น้อง ทอดไข่เจียว เพราะว่านี่ปังปอนมัก มื้อนี้ก็ฝนตกรินค่ะพี่น้อง แต่ว่าอาอ้อยก็สิเฮ็ดก่อน เฮ็ดก่อนแล้วก็สิพาอาหน่อยไปตลาดนะคะ เพราะว่าฝนตกน้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็สิรีบเฮ็ด เฮ็ดไปวัดก่อน เพราะว่าวัดนี่เพิ่นฉันโมงกว่าค่ะ อาอ้อยก็เฮ็ดน้ำพริก ปังปอนมักกินน้ำพริก น้ำปลา บีบบักนาว แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกสดค่ะ นางจะมักกินแบบนี้ตลอด <coughs> เฮ็ดแต่เช้าให้หลานไป หลานได้กินนะคะ แต่ว่าอ้อยก็ภารกิจหลายหลายเด้อพี่น้อง ภารกิจหยังติ ไข่นี่ทอดงามบ่งามก็ว่ากันไปเด้อพี่น้อง ทอดไข่นี่บ่ค่อยจะอันนั้นปานใด ทอดไข่หวาน อันนี้คือเฮ็ดให้นางกินตลอดนะคะ อาอ้อยมีไข่บ่ ไข่เจียว พริกน้ำปลา สั่งให้เฮ็ดจั่งซี้ตลอด ข้าวเจ้าฮ้อนๆ ทอดเป็นแผ่นให้นางนะคะ ตีก่อน เตรียมจานก่อนพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ให้นางตลอด เอาไว้เฮ็ดให้หลาน อันนี้คือสิ่งที่เขาอาอ้อยเฮ็ดให้กินตลอดที่นางอยาก นอกนั้นก็จะเป็นอาหน่อยซื้อลาบ ซื้อก้อยตามคำสั่ง บางครั้งก็อ่อมหอย มักกินอ่อมหอย มักอันใดอาอ้อยมีเวลาเฮ็ด อาอ้อยก็จะเฮ็ดไปให้หลานนะคะ เฮ็ดให้เขาแผ่นใหญ่ๆ ทอดไข่ก็ทอดบ่งามดอกพี่น้อง เวลาเฮ็ดต้องเฮ็ดรีบๆทันเวลาเพราะว่า ปังปอนคุณยาย บอสแบงค์นะคะที่เฮ็ดให้เนี่ยเพิ่นมักเป็นแผ่นใหญ่ๆสิพี่น้อง เนี่ยเวลาอ้อยตลบปุ๊บอาอ้อยตลบปุ๊บอาอ้อยสิปิดแก๊สทันทีเลย เนี่ยแนวที่จะเฮ็ดไป อาอ้อยก็สิเตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวตักเข้าตะกร้า ไปวัด น้ำพริก ไข่นี่เพิ่นมักแผ่นใหญ่ๆอาอ้อยเฮ็ดโปะข้าวให้เลย เนี่ยอาอ้อยจะตักข้าวแล้วก็เอาไข่นี่โปะเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องอาอ้อยก็เตรียมเอาไปวัดให้หลานก่อนเด้อจ้ะ ให้ปังปอนได้กินนะคะ ไปวัดนำกันจ้า อยู่ศาลา ขึ้นศาลาแล้วพี่น้องอาอ้อย
เอาเป็นหลักฐานดีๆเลย
<laughs> ปังปอนได้รับแล้วล่ะพระอาจารย์เพิ่นรับไปแล้วนะคะ มาก่อนโมงหนึ่งบ่จ้าอาจารย์
แม่น
จ้า
ประมาณโมง
จ้า ของมักเพิ่นเด้นั่น <laughs> ได้กินแล้วล่ะ พี่น้องอาอ้อยก็สิมาหยาดน้ำให้หลานนะคะ ถวายพระเรียบร้อยแล้ว สาธุ อาอ้อยมาขอหยาดน้ำ ส่วนบุญกุศลนี้ ให้นายทิติวัฒน์ กุลทิพย์ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากครอบครัวกุลทิพย์ ให้ฝากแม่ธรณีแม่คงคา ให้หลานผู้ข้านายทิติวัฒน์ กุลทิพย์ได้รับส่วนบุญกุศลที่ผู้ข้าและครอบครัวส่งไปให้นี่นะแม่ สาธุ เกิดไปชาติใดชาติใดก็ให้เขาเกิดมาสมบูรณ์ เป็นคนจิตใจดี เมตตากับคนทั่วไป เรียนหนังสือเก่งๆ ให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อ สาธุ ไปวัดแล้วแล้วก็เลยมาตลาดพี่น้อง ฝนตกรินอีกแล้วจ้ะ หมากลองกอง หมากเขียบ มัน กล้วยงามๆ มาตลาดเช้า เดินหาน้องก่อนพี่น้อง หาหม่องจอดรถแล้วสิได้เดินหา เดินหาว่าน้องอยู่แถวใดบัดนี้ ฝนตกจักหาน้องสาวได้บัดนี้ จักอยู่ไส น้องอ้อย แบบบ้านๆ เนาะ บักกอก บักนาว บักหอย บักกอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ไกล ผักขี้เหล็ก มีครบหมดเลย หน่อไม้ มะข่อ หน่อไม้ ของกิน
จ้า
โอ้ เพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นเห็นเพิ่นคือสิอยากคือเฮา
จ้า อยากแหละ อยากตัว
เออ
ไปหาเม็ดกระถิน
เออ หน่อยจะมาซื้อของพวกนี้พี่น้อง ไปขายอยู่ร้านนะ ตลาดเช้า ผู้ใดผู้ใดก็มารับเอาอยู่ร้าน